หมูทอดนะคะ เสร็จแล้ว ไม่ค่อยชอบทอดเลย มัน มันไอ้นั่นเพื่อนๆ มัน มันเปื้อนอะ แต่มันก็เป็นอาหารที่คนไทยชอบนะเนาะ คนฝรั่งเขาจะไม่ ไม่ทาน เอ่อ หมูทอดแบบแห้งๆอย่างนี้นะคะ เขาจะทานแบบหมูเปียกๆ หมูนุ่มๆ ช่ำๆจ้า ดู หมักใส่พริกไทยเด้อ ใส่พริกไทยด้วย อือหือ กรอบอร่อย อืม จะตำแจ่วด้วยค่ะ อืม กรอบมาก หมูทอดกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ หมูทอดกับข้าวสวยร้อนๆ เดี๋ยวตุ๊กจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ เวลาทอดแล้วมันจะเปื้อนหน่อยนะ มันจะเปื้อน เอ่อ จะเปื้อน เขาเรียกอะไรอะ เตาแก๊สหน่อยนะ แต่ก็เปื้อนแต่ก็อร่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวตุ๊กจัดจานให้เพื่อนๆดูนะ โอ้ย ทุลักทุเล จะทำคลิปแต่ละครั้งก็ทุลักทุเล มาเด้อจ้าทานข้าวกับหมูทอดกันอร่อยอร่อยจ้า
You said you're comfortable. I'm not gonna be. I used to be
คืออะไรอ่ะ
Are you all letting me
อุ๊ยตกใจหมด มันคืออะไร
Um, What were you thinking? No. I'm just not
นี่นะคะ ตุ๊กจะจัดจานแล้วนะ จัดจัดจาน โอเค ก็สวยกับหมูทอดร้อนๆนะคะ นะคะ หมูทอดร้อนๆ
Cooking.
นี่ น่าทานไหมคะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิป ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแค่นี้นะคะ หมูทอดแล้วก็จะทำน้ำพริกจิ้มแจ่วด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ชมคลิป ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ
Was I
ไอ้ที่กำลังทอดอยู่ก็ทอดอย่างเมามัน อุ้ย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 น้ำมันร่วง
So much more
นี่ ส่วนที่เสร็จแล้วก็คือเสร็จแล้วนะคะ ส่วนที่เสร็จก็คือเสร็จ
I don't know why you
หมูทอด ขอบคุณนะคะที่ชมคลิป บ๊ายบายค่ะ